คุณสมบัติของน้ำขี้เถ้าเนี่ยมีฤทธิ์เป็นด่างก็มีผลต่อผิวหนังของเพลี้ยเขาจะมีสารซิลิก้าจำนวนมากเป็นพิษต่อเพลี้ยโดยเฉพาะที่เป็นเพลี้ยแป้งก็คือเป็นตัวกำจัดไม่ใช่การไล่นะครับตัวนี้ครับวิธีการทำนะครับคือขั้นตอนแรกเลยเราเอาขี้เถ้าเนี่ยใส่ในขวดพลาสติกแล้วก็เราก็เติมน้ำเลยครับอัตราส่วนเราเริ่มต้นที่ขี้เถ้าหนึ่งกิโลกับน้ำสามลิตรก็เขย่าให้ขี้เถ้าเนี่ยละลายในน้ำนะครับปล่อยทิ้งไว้หนึ่งคืนก่อนใช้งานรินเอาเฉพาะส่วนที่เป็นน้ำนะครับเราจะใช้การฉีดพ่นใช้น้ำขี้เถ้าสองร้อยซีซีต่อน้ำสิบลิตรลองเอาไปทำแล้วก็ใช้ดูนะครับคือขี้เถ้าเนี่ยหาง่ายแล้วก็ปลอดภัยการทำน้ำขี้เถ้าไล่แมลงครั้งนี้นะครับก็คืองบประมาณเราศูนย์บาทคือเราไม่ได้จ่ายอะไรเลยเพราะว่าขี้เถ้าเราก็มีน้ำประปาเราก็มีภาชนะที่ใช้ในการแช่เนี่ยเราก็มีเป็นสิ่งของใกล้ตัวเรานะครับ ครับผมสวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำน้ำขี้เถ้าไล่เพลี้ยและแมลงนะครับผม น้ำขี้เถ้าเนี่ยนะครับคุณสมบัติของน้ำขี้เถ้าเนี่ยคือเราเราแช่น้ำกับขี้เถ้าถ่านนะครับตัวนี้จะเป็นมีฤทธิ์เป็นด่างแล้วก็มีผลต่อผิวหนังของเพลี้ยนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งน้ำขี้เถ้าเนี่ยเขาจะมีสารซิลิก้าจำนวนมากเป็นพิษต่อเพลี้ยโดยเฉพาะที่เป็นเพลี้ยแป้งนะครับตัวนี้สามารถที่จะฆ่าเพลี้ยแป้งได้เลยนะครับก็คือเป็นตัวกำจัดไม่ใช่การไล่แมลงอาจจะมีบางชนิดที่จะไม่ตายด้วยน้ำขี้เถ้านะครับแต่ก็จะหนี สิ่งที่เราต้องเตรียมมาคือขี้เถ้านะครับเป็นขี้เถ้าถ่านเน้นว่าเป็นถ่านไม้แล้วก็มีภาชนะสำหรับแช่นะครับวันนี้เราจะแช่ใส่ขวดน้ำแล้วก็มีน้ำเปล่า อัตราส่วนที่จะทำในวันนี้ก็คือเราจะทำน้ำขี้เถ้าสามลิตรเนี่ยเราเตรียมน้ำสามลิตรผงขี้เถ้าถ่านเนี่ยหนึ่งกิโลนะครับ วิธีการทำนะครับคือขั้นตอนแรกเลยเราเอาขี้เถ้าเนี่ยใส่ในขวดพลาสติกนะครับหรือเป็นภาชนะที่เราจะแช่อย่างอื่นก็ได้นะครับแล้วก็เราก็เติมน้ำเลยครับอัตราส่วนเราเริ่มต้นที่ขี้เถ้าหนึ่งกิโลกับน้ำสามลิตรนะครับ เมื่อเราเติมน้ำสามลิตรแล้วนะครับแล้วก็เขย่าให้ขี้เถ้าเนี่ยละลายในน้ำนะครับ ครับเมื่อเราเขย่าแล้วเนี่ยคือเราจะปล่อยทิ้งไว้คือแช่ไว้หนึ่งคืนก่อนใช้งานนะครับ เมื่อเราแช่น้ำได้หนึ่งคืนนะครับขั้นตอนต่อไปคือเราจะรินเอาเฉพาะส่วนที่เป็นน้ำนะครับโดยการใช้ผ้าขาวบางกรองนะครับกรองเอาคือเราทำเป็นสองชั้นนะครับถ้าเรากรองไม่ดีนะครับตัวขี้เถ้าเนี่ยจะไปอุดตันหัวเครื่องฉีดพ่นนะครับ ลักษณะการนำไปใช้งานเนี่ยก็คือเราสามารถที่จะผสมน้ำแล้วลดบริเวณที่มีเพลี้ยแป้งนะครับถ้าเกิดเพลี้ยแป้งไม่ระบาดมากเนี่ยเราก็ใช้วิธีการลดก็ได้นะครับส่วนถ้าระบาดมากๆเนี่ยกระจายเป็นวงกว้างนะครับเราจะใช้การฉีดพ่นในอัตราส่วนที่เราใช้เนี่ยเราจะใช้น้ำขี้เถ้าสองร้อยซีซีต่อน้ำสิบลิตรนะครับ สำหรับการนำไปใช้งานในกรณีที่เราจะผสมน้ำแล้วก็ลดเลยนะครับลดใส่เพลี้ยแป้งเลยเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องกรองก็ได้นะครับส่วนการใช้กับเครื่องฉีดพ่นเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องกรองออกนะครับน้ำขี้เถ้าเราทำครั้งหนึ่งเนี่ยเราเก็บไว้ไว้ได้นานจนเราจะใช้หมดก็คือเขาจะไม่เปลี่ยนแปลงคุณสมบัติครับผม สำหรับเกษตรกรที่จะทำเกษตรอินทรีย์นะครับแล้วเจอปัญหาเรื่องเพลี้ยแป้งลองเอาไปทำแล้วก็ใช้ดูนะครับคือขี้เถ้าเนี่ยหาง่ายแล้วก็ปลอดภัยการทำน้ำขี้เถ้าไล่แมลงครั้งนี้นะครับก็คืองบประมาณเราศูนย์บาทนะครับก็คือเราไม่ได้จ่ายอะไรเลยเพราะว่าขี้เถ้าเราก็มีน้ำประปาเราก็มีแล้วก็เป็นภาชนะที่ใช้ในการแช่เนี่ยเราก็มีเป็นสิ่งของใกล้ตัวเรานะครับ